ครับผมสำหรับการตั้งวงกบเนาะครับเนาะไม้เฮาเสียบฝังไว้แล้วทับหลังเฮาก็เทได้ระดับท้องไอ้วงกบแล้วเฮาก็ตัดให้เสมอเนาะครับเนาะ ต่อไปเฮาก็ขึงเอ็นให้ได้ระดับแนวเสาครับเพื่อที่ว่าเฮาสิได้เอาวงกบน่ะ ขอบด้านวงกบด้านนอกนี่ให้มันเสมอหรือว่าบ่เกินบ่เลยเสาออกไปเนาะครับเนาะ มาเท่านี้ เฮาก็เช็คเบิ่งครับตั้งวงกบเอาตารางก่อนครับเอาด้านล่างก่อน บาดนี้เฮาก็ ไอ้ ใส่ตะปูสามครับเฮาเจาะรูไว้แล้วที่มันตรงกับไม้ด้านล่างที่เฮาตัดเสมอนะครับเฮาก็ใส่ตอกตะปูลงไปครับ นอนสามจุดให้เห็นครับ ยึดตัวล่างก่อน ต่อไปบาดนี้เฮาก็ด้านบนครับไม้ยูคาเฮานี่ตอกใส่กับเรือนหลังใหญ่ล่ะครับบาดนี้เฮาก็ มาดึงตอกตะปูดึงหาแนวเพื่อที่ว่า ขอบวงกบด้านนอกจะบ่ได้โผล่ออกนอกเสาให้เฮาให้มันไอ้ สัมผัสกับ ไอ้เชือกเอ็นพอดีนะครับเด้อทั้งสองฝั่ง แต่ว่าฉากมันนั่นเฮาหาไว้แล้วฉากวงกบนะครับเฮายึดไม้องศา ครับ ต่อไปก็ข้างพุ่นครับตอกตะปูยึดคือกันครับ ด้านบนหลังวงกบเฮาตอกต้องตอกตะปูซีไว้พร้อมเด้อครับเด้อเวลาเฮาเททับหลัง มันสิได้ ไอ้ใส่เหล็กทับหลังนี่มัดใส่กับตะปูไว้พร้อมครับ มันสิได้แน่นหนาและแข็งแรงครับ ไอ้ วงกบเฮานี่จะบ่ได้ดีดลงมาครับ ตารางมันก็ มีตะปูยึดกับไม้มันก็สิบ่ดีดขึ้นครับ แล้วก็ด้านขอบคือกันเฮาก็ต้อง ตอกตะปูไว้ครับ
นี่แหละครับผมมันก็สิได้ วงกบ ที่สวยงามครับออกมาสวยงามแล้วก็เสมอเพียงกันดีครับ ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับการตั้งวงกบครับ ผู้ใดมีข้อสงสัยอันใดก็สามารถ ทักข้อความมาคุยกันได้เด้อครับเด้อสงสัยอันใด ผมสิมีคลิปดีๆใหม่ๆมานำเสนอให้อยู่ตลอดครับ เฮาเฮ็ดดีเฮาก็มีการจ้างงานซ้ำๆครับเจ้าของบ้านก็มีความสุขครับ งานบ่ขาดมือครับผู้ใดว่าเฮ็ดก่อสร้างแล้วงานขาดมือนี่อย่าไปเชื่อเด้อครับ คนทุกคนต้องเฮ็ดบ้านสร้างบ้านครับ คันเฮาทำดีก็ย่อมได้ดีนะครับ เฮ็ดออกมาดี เจ้าของบ้านติดใจก็เกิดการจ้างซ้ำๆครับ ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีมื้อใดก็เหมือนปลาตัวเดียวล่ะครับเน่าคับข้องนะครับ เฮ็ดให้เฮาบ่มีงานทำครับ ผมสิใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนครับ ผมมีคลิปดีๆต่อไปผมก็สิเอามาลงให้อีกเด้อครับเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ